แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะ เราก็ยังคงเสิร์ฟข่าวบันเทิงดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน ไหนๆวันนี้เนี่ยเป็นวันดีวันพระใหญ่นะคะ เราก็ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆเลยละกัน แสดงความยินดีค่ะกับพี่หญิงรัฐา เมื่อวานนี้คุณผู้ชมขาได้เข้าพิธีหมั้นนะคะ พร้อมกับแฟนหนุ่ม คุณตุลตุลยเทพนั่นเอง จดทะเบียนสมรสกันแบบเรียบง่ายนะ
ว้าว
สังเกตว่าก่อนหน้านี้เราจะไม่ได้ยินข่าวเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาแต่งเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ครับ
คือรู้แค่ว่าเคยไปถามแล้วแหละ
ใช
อ่ะเราไม่รู้เลิกสักที
่ เขาก็ไม่ยอมบอกนะครับเพราะว่าเขาถือเคสนะฮะต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับฝ่ายชายได้คุกเข่านะครับขอแต่งงานนะเป็นการเซอร์ไพรส์ครับบนเรือหรูครับใจกลางแม่น้ำเจ้าพระยาไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วก็พี่หญิงรัฐาเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจริงๆแล้วเรื่องของงานวิวาห์เนี่ยเขาถือเคสว่าขอแบบเรียบๆนะฮะเพราะว่าชีวิตรักเนี่ยจะได้ยืนยาวอันนี้มีหมอดูที่นับถือเนี่ยทักมาคุณนะถ้าเกิดแจ้งวันไปเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวชีวิตรักเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่ขอบอกวันขอแต่งแบบเงียบๆไปเพื่อที่ความรักทั้งคู่จะได้ยืนยาว
ค่ะ อ๋อ อ๋อ แล้วคนก็น้อยมากจริงๆนะคุณผู้ชมคือเขาแต่งกันเรียบง่ายจนกระทั่งมีแค่2ครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่สนิทเท่านั้นเนี่ยประมาณ10คนเท่านั้นเองคือตามมาตรการที่รัฐกำหนดในช่วงนี้พอดีเลยด้วยนะคะส่วนงานฉลองมงคลสมรสเนี่ยทั้งคู่วางแผนไว้ว่าจะจัดในธีมดิสนีย์
ครับ ว่า
แผนเดิมเนี่ยปลายปีนี้นะแต่คาดว่าน่าจะต้องเลื่อนแน่ๆเลยออกไปจัดต้นปีหน้าค่ะ
ใช่ครับก็เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยแหละครับล่าสุดครับทีมวันบันเทิงของเราได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับกับแม่น้อยพงงามนะครับซึ่งเป็นแม่ของพี่หญิงรัฐานะครับก็ยอมรับว่าโอ้วันนั้นนี่กั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆรู้สึกว่าซาบซึ้งที่เห็นลูกของตัวเองเนี่ยนะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ร่วงสิลูก ถึงมันจะไม่ได้มีคนมากแต่ปริมาณของความภูมิใจมันคับแก้วเลยค่ะเรื่องที่วางกันไว้แล้ว
ค่ะ
คือ 25 พฤษภาเนี่ยต้องเข้าของพระองค์พระสังฆราชขอน้ำพุทธมนต์จากท่านเพื่อจะเก็บไปวันกรกฎาคมวันที่ 18 จะเป็นพิธีแต่งงานพอดีท่านแจ้งมาตอนที่โควิดแรงๆท่านก็บอกว่าทำธุระไม่ได้แล้วเลยปิดวัดเลยก็ต้องย้ายมาทำที่โรงแรมก็สวมแหวน
ค่ะ
พิธีมั่นแล้วจังหวะที่วันที่ 25 พฤษภานี้ตรงกับวันเกิดของคุณแม่พี่ตุลพอดีพอมั่นเสร็จก็ birthday แบบเซอร์ไพรส์เลย
ลูกสาว
วันที่แม่เราคอยน้องหญิงก็เรียกว่าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะใบมงคลสมรสเรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำมั่นสัญญาวันนั้นมาแม่ยังจำและแม่ก็บอกกับเขา พอมาถึงวันนี้แม่ก็กอดเขาลูบหลัง ตุล ขอบคุณมากนะลูกที่ให้เกียรติกับแม่กับน้องหญิงเนี่ยผมจะให้สัญญาว่าผมจะไม่ทำให้แม่และน้องเสียใจแล้ววันนี้ก็เลยเอาคำนี้ย้อนเข้าหาเขา เขาก็บอกขอบคุณครับแม่ที่ไว้ใจ
แม่ร่วงมาหลายครั้ง
งานที่เราคอยน้ำตาแม่ร่วงเลยนะน้ำตาแม่ร่วงเลยสวมกอดลูกเนี่ยแบบ ลูกหญิงก็ร้องไห้เหมือนกัน เขาเห็นแม่ร้องไห้แบบ เขาดีใจที่แฟนก็ทำให้จริงๆไง ให้แม่ได้โล่งใจแม่บอกตามตรงว่าแม่ก็นอนตายตาหลับแหละ
โอ้ยคุณค่ะจะร้องไห้ตามอ่ะ
ครับ
คือเข้าใจเลยนะคือแม่ลูกคู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครจำได้พี่หญิงกับแม่น้อยนี่คือ
สนิทกันมาก
เขาผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะคือเมื่อก่อนจำได้ว่ามีการแบบใช้หนี้ให้คุณแม่แล้วก็บอกเลยว่าทุกอย่างทำงานอะไรเนี่ยเพื่อคุณแม่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นต่อให้พี่หญิงมีแฟนเนี่ยทุกอย่างเขาก็ยังทำเพื่อแม่อยู่ดี
ใช่ ครับ ใช่แล้วฝ่ายชายก็ได้รับปากกับคุณแม่ไว้ตั้งแต่ตอนที่คบหาดูใจกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้คุณหญิงเนี่ยนะฮะก็เป็นฝั่งเป็นฝาแม่น้อยเขาก็ภูมิใจเนาะนะครับที่สำคัญคือแม่น้อยบอกว่าอยากมีหลานนะครับพี่หญิงเองเนี่ยก็ไม่ติดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีการคุมอะไรนะฮะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก็ขอให้มีไวๆแล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่โควิดไหนๆอยู่บ้านก็เนาะเริ่มเลยค่ะพี่
<laughs> นะฮะก็ขอให้มีลูกแฝดไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อให้แม่น้อยเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นกับหลานนะครับ
ใช่ค่ะมาที่เรื่องที่แบบคุณผู้ชมเราเตือนกันตลอดเลยนะไอ้เรื่องของการโดนแฮ็กข้อความโดนแฮ็กไลน์โดนแฮ็ก
ฮะ
Facebook หรือว่า Instagram แต่คือใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราพี่บีม ศรัณยูค่ะคุณผู้ชมล่าสุดโดนแฮ็กทั้งไลน์แฮ็กทั้ง Facebook นะคะแล้วก็มีคนหลงเชื่อไงคือถูกแฮ็กปั๊บเนี่ยไปขอยืมเงิน
ครับ
ไลน์ไปขอยืมเงินไปทั่วเลยแล้วคนก็หลงเชื่อโอนเงินเข้าไปในบัญชีที่ชื่อว่าพิพัฒน์หวังระโซะนะคะแล้วก็ทัศวรรณขวัญอยู่โอนให้แบบไม่รู้เลย
ใช่ครับล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับพี่บีม ศรัณยูนะครับได้นำหลักฐานนะครับเป็นแชทไลน์แล้วก็ Facebook ครับที่ถูกแฮ็กเนี่ยพร้อมกับผู้เสียหายอีก2รายด้วยกันคนหนึ่งเนี่ยเป็นญาตินะครับส่วนอีกคนเนี่ยเป็นน้องที่สนิทนะฮะจากทั้งหมดเนี่ยนะครับ5รายด้วยกันเข้าไปแจ้งความครับกับเจ้าหน้าที่ปอท.นะครับหรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั่นเองนะครับก็มีการแจ้งข้อหากันไปครับความผิดฐานฉ้อโกงนะครับแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับโดยผู้เสียหายทั้งหมด5รายเนี่ยรวมมูลค่าความเสียหายเป็นเงินประมาณ 50,000 บาทนะฮะซึ่งพี่บีมเองเนี่ยนะครับก็เพิ่งรู้ตัวว่าถูกแฮ็กนะทั้ง LINE แล้วก็ Facebook เมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
รู้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนกระหน่ำโทรเข้ามาหาคือหลายสายมากๆนะคะเหมือนโทรเข้ามาว่าเฮ้ยเนี่ยมันใช่ไลน์หรือว่า
โอ้ย ครับ
Facebook ของบีมจริงหรือเปล่าเนี่ยแชทมายืมเงินนะซึ่งพี่บีมเนี่ยยอมรับเลยนะคะว่าไลน์เนี่ยถูกแฮ็กจริงแล้วก็ไลน์ที่ถูกแฮ็กไปเป็นไลน์ของผมจริงๆ
นั่นไง
ตอนนี้ยังเข้าของตัวเองไม่ได้เลยส่วน Facebook ก็ของตัวเองจริงๆเหมือนกัน
โอ้อันนี้ถือว่าหนักเลยนะแล้วคนใกล้ชิดก็หลงเชื่อง่ายไงครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ฮะพี่บีมก็เลยบอกครับว่าถ้าเกิดไลน์ของพี่บีมเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครมี
ค่ะ
contact อยู่ทักไปยืมเงินไม่ว่าจะ 6,000 9,000 นะครับให้รู้ไว้เลยนะฮะว่าเจ้าตัวยังกู้คืนไม่ได้เลย
ค่ะ
อันนั้นมิจฉาชีพแน่นอนหลอกแน่นอนอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดไปฟังจากปากพี่บีม ศรัณยูครับ
ความรู้สึกแรกตกใจมากกว่า เพราะว่าเราไปหยิบยืมเงินคนไปทั่วเลยอะนะเราก็ต้องรีบประกาศให้ทราบก่อน เพราะเดี๋ยวกลัวคนโอนส่วนตัวของบีมที่แจ้งความเนี่ยก็คือในเรื่องของการโดนสวมรอยทำให้เราเสียชื่อเสียง แล้วก็ทำให้คนอื่นเสียหายหนำซ้ำเนี่ยนะครับแล้วคนรอบตัวนี่คือเขาโอนด้วยความเชื่อใจ ก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดอยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวัง แล้วก็เราอาจจะต้องละเอียดกับเรื่องของโค้ดใน Facebook หรือว่าการตั้งรหัสอย่างซับซ้อนเบื้องต้นข้อหานี่มันฉ้อโกงแน่นอนนะในการแอบอ้าง แล้วก็เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ส่วนด้านนั้นก็โดนยักยอกฉ้อโกงก็จะเป็นต่างคดีต่างวาระกัน ทั้งสองท่านนะครับ คุณพิพัฒน์กับคุณทัศวรรณเนี่ยนะฮะก็ถ้ารู้เห็นข่าวแล้วเนี่ยก็ไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางสน.หรือว่าไปที่แบงค์เลยนะครับไปแสดงตัวตนและบัญชีของคุณว่าคุณเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถ้าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ติดต่อด่วนครับเพราะว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ต้องหาโดยที่คุณอาจจะไม่ทราบก็ได้
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยฮะให้กับคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนครับคนใกล้ชิดคนสนิทของพี่บีมทางเจ้าหน้าที่ฮะมีการตรวจเช็คนะครับอย่างชื่อบัญชีของคุณพิพัฒน์เนี่ยนะครับตรวจสอบแล้วครับอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนอีกท่านหนึ่งฮะบัญชีของคุณทัศวรรณนะฮะขวัญอยู่เปิดบัญชีครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีและคาดว่านะครับตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าประกอบอาชีพเป็นครูด้วยถ้าเกิดเจ้าตัวนะฮะถูกแอบอ้างยังไงนะครับต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ส่วนตัวนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ ใช่คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงอ่านชื่อแล้วก็นามสกุลเขาเต็มๆออกมานะคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าเราอยากจะเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับ
ให้รู้ว่าถ้าเนี่ยเป็นชื่อคุณแล้วคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าบัญชีตัวเองถูกเอาไปแบบใช้ในกลการโกงอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นได้ยินแบบนี้แล้วก็รีบมาแสดงตัวด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มาแสดงตัวตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน
ครับ ใช่ ใช่อันนี้อันตรายมากเลยครับของพี่บีมเนี่ยมีโดนประมาณ40รายนะครับแต่ว่าหลงเชื่อประมาณ5ราย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายตำรวจยศใหญ่ด้วย
อืม
นะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับจากโควิด -19 เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับซึ่งแน่นอนครับตามมาด้วยมิจฉาชีพ
ค่ะ
นะฮะแฝงตัวมาเยอะมากๆครับคุณผู้ชมผมเองเนี่ยล่าสุดเพิ่งโดนเหมือนกัน
โดนยังไงของคุณ
นะครับเป็น contact จาก organizer
ค่ะ
นะครับที่ผมเนี่ย contact งานกันตลอดจัด fan meet เกาหลี
อา
ล่าสุดมีการส่ง SMS มาแล้วก็สุดท้ายโทรมาเลยครับประมาณว่าเหมือนเขาเนี่ยไปยืมเงินแล้วก็เกินงวดชำระ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมาถามเราว่าคุณรู้จักใช่ไหมคนนี้
อา
เขายืมเงินไปนะ
อา
ช่วยติดต่อให้หน่อยหรือยังไงอ่ะช่วยคัดดอกมาก่อนผมนี่แบบ
ได้เหรอ
ใช่แล้วก็พี่เขาเนี่ยผมก็เลยทักไปหาพี่เขาเลยพี่เขาก็บอกว่าเขาถูกแฮ็กไลน์ไปก่อนแล้วสุดท้ายมันโทรมาประมาณว่าเขาไปยืมเงินแล้วตอนนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โฮมาทุกรูปแบบจริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเอางี้ดีกว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าต่อให้เป็นเพื่อนสนิทเราญาติเรา
ทุกรูปแบบจริงครับคุณผู้ชม ครับ
เขาไลน์มาหรือว่าแบบมีทัก inbox มาในช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณทำยังไงก็ได้ให้เช็คถึงตัวเขาให้ได้ก่อนว่าเป็นเจ้าตัวจริงหรือเปล่า
ฮะ
โทรไปหาเลยถ้าไม่รับแกล้งถามเลยคุณพ่อฉันชื่ออะไรแกเคยล้อตอนเด็กๆแกพูดมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
ถามอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องราวที่จะต้องรู้กันแค่นั้นหรือที่แน่ๆก็วิดีโอคอลหาไปเลย
ครับ แต่ถ้าเกิดจะโทรหาเดียห้ามถามชื่อแฟนนะครับ มิจฉาชีพอาจจะหลงกลีได้
ต ข้ามแผ่นนี้ได้ไหมอะคะ
ครับผม ครับผม ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะฮะเราต้องมีเขาเรียกว่ามีโล่กำบังเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาที่วิกฤตโควิด -19 ต้องบอกว่าผลกระทบคุณผู้ชมเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันครบได้หมดจริงๆเพราะว่าโดนกันทุกวงการนะคะแม้กระทั่งศิลปินดาราเขาโดนในเรื่องงานในวงการเนี่ยโดนอยู่แล้วแต่ว่าธุรกิจล่ะหลายคนก็มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็กระทบเช่นเดียวกันเหมือนกับน้องกรีนอัษฎาพรค่ะน้องกรีนเองเนี่ยเขาล่าสุดตัดสินใจปิดกิจการร้าน
ฮะ โอ้ย ครับ
gram คาเฟ่แอนด์แพนเค้กที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวของตัวเองแล้วค่ะหลังจากที่เปิดมาได้ปีกว่าเอ้ง
โอ ยซึ่งแน่นอนครับสาวกรีนเองนะครับก็ได้มีโอกาสเปิดใจกับทีมวันบันเทิงของเราบอกว่าสำหรับธุรกิจคาเฟ่แบรนด์นี้เนี่ยมันไม่ได้เจ๊งนะครับแต่ว่าสาขาของเธอเนี่ยเธอเป็นแฟรนไชส์ซึ่งเธอดูแลนะครับแล้วก็จากสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบเยอะเธอต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายครับในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณ6หลักซึ่งมันหลายเดือนติดต่อกันแล้วครับก็ทำให้ตอนนี้มันไม่ไหวเพราะว่าค่าใช้จ่ายกับรายได้เนี่ยมันสวนทางกันเลยขอตัดสินใจครับปิดกิจการสาขานี้ลงครับ
คือจริงๆจะบอกว่ามันไม่ใช่การเจ๊งนะสำหรับกินอะกินมองว่ามันคือที่เรารู้ตัวก่อนกินรู้ตัวมาก่อนในนี้แล้วว่าเหมือนเราประคองกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราประคองไปอีกมันอาจจะเหนื่อยเราอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราหยุดดีกว่าเราจะได้เอาโอกาสตรงนี้ไปทำอย่างอื่นแทนควักเนื้อก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าไปต่อมันอาจจะแบบมันถึงจุดที่แบบเราอาจจะหยุดไม่ทันก็ได้ก็เลยขอหยุดก่อนดีกว่าเราปรึกษากับ owner หุ้นส่วนของเราอีก3คนอะไรเงี้ยค่ะทั้งธันวาด้วยนะคะก็ปรึกษากันแล้วก็อย่างน้อยก็คือแบบเราอาจจะเสียธุรกิจนี้ไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องล้มแล้วลุกขึ้นไม่ได้เนาะเราก็ยังสามารถทำธุรกิจอื่นต่อกินก็ยังมีธุรกิจอีกตัวนึงเป็นอาหารเสริมค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหานะครับทางพิษเศรษฐกิจนะฮะอย่างน้องกรีนบอกว่าเราล้มได้สำหรับธุรกิจนี้แต่เราก็เปิดอันใหม่ได้
ใช่ ค่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันค่ะที่เรื่องของความช่วยเหลือโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้เนี่ยนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกับโครงการวันสร้างสุขค่ะโดยช่องวัน31นะคะได้ร่วมกับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ค่ะมีการระดมทุนเพื่อนำเงินบริจาคนะคะไปจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์เวชภัณฑ์เร่งด่วนที่จำเป็นซึ่งขณะนี้นะคะยอดรวมบริจาคทั้งสิ้นค่ะอยู่ที่
ครับ
8,585,137 บาท 35 สตางค์นะคะโดยจะมีการมอบเงินค่ะให้แก่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้แหละค่ะ
ใช่ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้ำใจนะครับพี่น้องคนไทยทุกท่านครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการบริจาคครั้งนี้นะครับแต่ว่าความทุกข์ของพี่น้องประชาชนครับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ยังคงสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่องนะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นตกงานไม่มีรายได้นะครับร้านอาหารปิดตัวลงเพราะว่าไม่มีลูกค้านะครับต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจึงเปิดโครงการครับวันสร้างสุขในเฟสที่ 2 ขึ้นครับกลุ่ม One Enterprise นะครับและข่าวช่องวันครับอาสาขอเป็นสื่อกลางครับในการระดมความช่วยเหลือสู่ผู้ยากไร้นะครับจัดทำอาหารพร้อมทาน ส่งไปยังชุมชนที่เดือดร้อนนะครับจัดทำถุงยังชีพครับให้กับผู้กักตัวได้ยังชีพและสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักในขณะนี้ผ่านโครงการที่มีชื่อว่าวันสร้างสุขสู้ภัยโควิดครับ
ค่ะโดยคุณผู้ชมนะคะร่วมช่วยเหลือคนไทยด้วยกันค่ะได้โดยการบริจาคผ่านบัญชีวันสร้างสุขสู้ภัยโควิด -19 นะคะที่ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนอโศกมนตรีค่ะบัญชีกระแสรายวันนะคะเลขที่ 925-303-1331 ค่ะพวกเราข่าวช่องวันนะคะทีมวันบันเทิงแล้วก็บริษัทในกลุ่ม One Enterprise จะเร่งนำเงินบริจาคนะคะไปบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดเหมือนกับที่พวกเราเคยทำในทุกๆภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ขอให้กำลังใจทุกๆคนจริงๆขอให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันแล้วก็จำเอาไว้นะคะว่ายังไงคนไทยก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับนะฮะเราก็ขอเป็นสื่อกลางตรงนี้นะครับในการช่วยเหลือแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงมีเท่าไหร่ก็สามารถช่วยเหลือกันได้
ค่ะ
นะครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับอย่างที่บอกไปครับว่าดาราศิลปินหลายๆท่านก็มีธุรกิจส่วนตัวและธุรกิจส่วนตัวอันนั้นเนี่ยนะฮะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เช่นเดียวกับพี่แอนนะครับพี่แอนอลิชานะครับนะฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าธุรกิจส่วนตัวของเธอครับ เสียหายหนักมากครับก็คือภูริปายวิลล่าที่อำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจรีสอร์ทของครอบครัว
ค่ะ
ผลกระทบหนักแบบสุดๆครับตอนนี้เธอเครียดมากเพราะว่าพิษโควิด
โอ้โฮ
-19 ทำให้ธุรกิจของเธอเนี่ยเสียหายหลักล้าน
ใช่ ค่ะ
จนต้องฝืนใจปรับลดพนักงานไปฟังกันครับ
จริงๆ ตอนนี้ธุรกิจก็แทบจะหยุดหมดเลย เพราะว่ามันได้รับผลกระทบแบบค่อนข้างตรง เพราะเราทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะเนาะ มีโรงแรมที่ปายนะคะ ไม่ค่อยดี เราก็ขาดทุนทุกเดือนละกัน <laughs> ตอนนี้ก็ต้องมีลูกน้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆ จริงๆ ปีที่แล้วเราก็พยุงได้เกือบครึ่งปี แล้วก็จะต้อง lay off พนักงาน พอเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ พอเราเริ่มธุรกิจใหม่เราก็จะต้องลดจำนวนพนักงานลงเกือบครึ่งหนึ่งเลย เราลุ้นกันต่อไปค่ะว่ากลับมาใช้ชีวิตกันปกติได้เมื่อไหร่ค่ะ จริง ๆ ตอนนี้มีอาชีพใหม่นะคะ อย่างที่ไปเรามีที่เยอะแล้วเราก็ไปทำพืชผักสวนครัวการทดลองกันเอง แล้วเราก็ปลูกผักเคล ปรากฏว่าผักเคลที่เราปลูกที่ปายเนี่ยมันขึ้นดีและขึ้นงามมาก ก็เลยมาแปรรูปเป็นเคลผงขายกันปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก ก็ตอนนี้ก็เริ่มขยายกิจการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าทุกที่ทุกทางทุกกิจการตอนนี้โดนผลกระทบหมดนะคะแต่อยู่ที่ว่าเราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไงเหมือนอย่างของพี่แอนค่ะยกตัวอย่างมีพื้นที่อยู่แล้วเป็นรีสอร์ทนะคะไหนๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกเอาปลูกผักเพิ่มเห็นไหม่ได้ผลผลิตเพิ่มออกมานะคะเป็นเคลแบบนี้แล้วก็เอาไปขายแปรรูปได้อีกด้วย
ครับ ใช ครับ ที่สำคัญพนักงานที่รีสอร์ทอาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมในการปลูกผักด้วย
ใช่
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย
มาต่อกันด้วยเรื่องของนักร้องแล้วก็นักแสดงสาวนะคะน้องมิ้วอรภัสยาหรือว่ายาหยีค่ะในผู้ใหญ่สันกำนันศรีนะคุณผู้ชมเธอคนนี้เล่นรับบทเป็นยาหยีก็คือลูกสาวเจ้าพ่อแห่งบ้านดอนแจ่มนั่นแหละคอยตามตื้อโอ่งค่ะพระเอกของเรื่องอย่างกันนภัทรเนี่ยแหละคือน้องมิ้วเนี่ยต้องบอกว่าเล่นเรื่องนี้น้อง very happy มากเพราะอะไรคุณผู้ชมดูนะแค่เห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วโอ้โหทำไมแต่งตัวขนาดนั้นนะคะ
เวลี่มาก ครับ มาเต็มมากเลยครับลูก
เต็มตลอดจริงๆเพราะว่า character ยาหยีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบจัดจ้านในการแต่งตัวต้องเวอร์วังกว่าคนปกติทั่วไปเดินในคันนารองเท้าส้นสูงก็ต้อง4นิ้วเพราะเธอถือคติว่าเพราะทุกที่คือรันเวย์ค่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วแล้วคือบางทีกดลงไปปั๊บดินปักปุ๊บดึงไม่ขึ้นทำยังไงเนี่ย
ไม่แคร์ค่ะคุณ
แต่เธอแต่งตัวแจ่มมากแล้วก็เจิดจรัสสุดๆเลยนะครับแต่บอกเลยครับว่าการถ่ายทำครับละครเรื่องนี้สาวมิ้วเองบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปกองเพราะว่ามีความสุขว่าเธอได้ใส่แฟชั่นแบบเยอะจัดเต็มขนาดนี้
ค่ะ
costume เนี่ยจะจับให้เธอใส่อะไรเธอก็พร้อมจะใส่เสนอเธอมาได้เลยเธออยากเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ให้กับพี่ๆเขาฝ่ายเสื้อผ้าจัดเต็มได้เลยจ้า
ชอบมากค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว ชอบแต่งตัวมากแต่พอมาถึงเรื่องเนี้ยก็คือระดับความปกติของคนปกติน่าจะอยู่ประมาณนี้แต่ยาหยีจะขึ้นไปอีก ก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นกับทุกๆซีนที่แบบจะได้แต่งตัวเว้ยวันนี้จะมีชุดอะไรนะ จะเป็นยังไงนะ หนูใส่ส้นสูง 4-5 นิ้ววิ่งในคันนา ยาหยีไม่เคยใส่รองเท้าแตะเลยค่ะ ยกเว้นตอนอยู่ในบ้าน แต่ว่าถ้าอยู่นอกบ้านก็คือ4นิ้ว up ขึ้นไป แล้วก็คือไม่ว่าจะอยู่ในเถียงนาใด ๆ จะเป็นคันนาใด ๆ ยาหยีก็สามารถวิ่งในทุ่งนาแฉะๆด้วยส้นสูงได้ พูดได้เลยว่ายาหยีเป็นตัวละครที่มีชุดทุกคอลเลกชันทุกฉากก็คือเป็นความสนุกของ costume ของเรื่องนี้ที่แบบเห็นแล้วเหมือนเป็นบาร์บี้ที่แบบจับแต่งตัวจับศาสตร์นั่นศาสตร์นี่ศาสตร์เกินเบอร์มาก <laughs> จนบางทีแบบชุดนี้อยู่ในป่าจริงๆเหรอคะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือไม่ก็ฝ่ายเสื้อผ้าก็อาจจะประมาณว่าแต่งที่คนอื่นไม่ได้อะลูกยาหยีมานี่มาลูกมา
ครับ เก็บกดว่างั้นเถอะ
ขอเติมหน่อยขอเติมหน่อย <laughs> เรียกมาเติมเรื่อยๆนะคะแต่ก็นี่แหละคุณผู้ชมมันทำให้การดูผู้ใหญ่สันกำนันศรีคือสนุกเพราะว่ามันมี character ที่มีสีสันหลากหลายมากๆจริงๆเชื่อว่าแฟนละครเนี่ยต้องชอบมากตั้งแต่ตัวละครไปยันเนื้อเรื่องเลยจริงๆ
ใช่ครับเป็นละครที่สนุกจริงๆครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย
ค่ะ
คืนนี้นะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับผู้ใหญ่สันกำนันศรีนะครับติดตามดูแบบสดๆที่ช่องวันมีเพลงเพราะๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มาที่เรื่องอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ก่อนหน้านี้ก็ติดโควิด -19 ไปน้องออฟจุมพลนั่นเองคุณผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันน้องรักษาตัวจนหายดีแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะคือผลตรวจออกมาใหม่ก็เป็นลบไม่พบเชื้อแล้วคุณหมอก็เลยอนุญาตค่ะให้กลับมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดูแลตัวเองต่อตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับล่าสุดครับคุณออฟชุมพลนะฮะก็กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วครับซึ่งเจ้าตัวเองก็เผยความรู้สึกฮะกับทีมวันบันเทิงของเราบอกว่ารู้สึกโล่งใจขึ้นแต่คุณหมอก็ได้แนะนำครับว่าการใช้ชีวิตหลังจากนี้เนี่ยให้ดูแลตัวเองอย่างไรบ้างให้ดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าเคยติดเชื้อโควิด -19 มาแล้ว นะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะออกมาทำงานนอกบ้านก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นด้วยนะครับ การ์ดอย่าตกออฟเขาบอกไว้อย่างนี้ครับ
กระปี้กระเป๋าครับ ผมนอนไปแล้ว 24 วันคุณคิดดูดิ ผมต้องกลับมาพร้อมแรงอยู่แล้วครับ ก็ได้กลับมาทำงานผมรู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่าการที่อยู่เฉยๆ 24 วันนะคุณ คือเหมือนเราหยุดฝันไปพักหนึ่งอะพอออกมาเนี่ยเราก็พยายามแผนเป้าหมายว่าเฮ้ยเราต้องไปถึงจุดนี้ให้ได้ เราต้องทำตรงนี้ให้ได้ เราต้องไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
การดูแลตัวเองเราระมัดระวังยังไงบ้างพี่
เหมือนเดิมครับ มาถึงตึกอันดับแรกเลยใส่แมสวัดอุณหภูมิ เสร็จปุ๊บก็ไม่พยายามแตะเนื้อต้องตัวกัน ปกติผมก็แบบตีคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่า เขาทำงานอะเนาะเขาต้องไปพักตัว 14 วันเนี่ย มันทำให้เขาเสียเวลาชีวิตเขาอะ เราพยายาม save ทุกคนให้มากที่สุดดีกว่า
นี่แหละครับหนุ่มออฟเองครับก็บอกครับว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดครบ 3 เดือนแล้วนะครับเจ้าตัวก็จะไปฉีดวัคซีนด้วยเพื่อเป็นการป้องกันอีกหนึ่งทาง
ค่ะ
และความตั้งใจของเขาก็คือการไปบริจาคพลาสมาครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะฮะช่วยชีวิตกับผู้ที่ติดโควิด -19 อีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ